สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิมอีกครั้งนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้ค่ะนิมมีเมนูนะคะ ที่เมืองนอกกำลังฮิตเลยค่ะ ชื่อเมนูว่าคุกกี้โดว์มินิป๊อบค่ะ เมนูคุกกี้โดตัวนี้นะคะ จะเป็นการทำโดคุกกี้ที่ไม่มีไข่ค่ะ แล้วก็สามารถทานได้เลยโดยไม่ต้องอบนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วนะคะ ว่าทำยังไงมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำเมนูคุกกี้โดว์มินิป๊อบกันนะคะ อันดับแรกค่ะก็ใส่เนยค่ะ เมนูนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่แบบใส่ทุกอย่างปนกันแล้วก็ ตีรวมกันไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เมนูนี้จริงๆ คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ว่าเมืองนอกค่ะเขาขายตัวเนี้ยแบบบางคนเขาขายใส่กระปุกแล้วด้วย แล้วก็ถ้าใครเคยทานไอศครีมบางยี่ห้อค่ะ เขาจะใส่คุกกี้โดตัวนี้ในไอศครีมด้วยนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะตีเนยกับน้ำตาลนะคะ ซึ่งเรามีน้ำตาลสองตัวก็ใส่ลงไปได้เลยทั้งสองตัวค่ะ โอเค เรียบร้อย ตีนะคะ โดยใช้ความเร็วปานกลางค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยนมค่ะ ใส่นมลงไป นะคะ ตีต่อค่ะ พอเริ่มเข้ากันนะคะ ก็ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะแป้ง สำหรับแป้งนะคะ เนื่องจากว่าสูตรนี้ค่ะ ไม่ได้ใช้เตาอบแล้วก็ไม่ได้อบด้วยค่ะ เราก็เลยต้องนำแป้งไปคั่วก่อนเพื่อให้เขาสุกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย โอเคค่ะ แล้วเราก็ปาดแป้งที่อยู่ขอบขอบโถนะคะ เข้ามาตรงกลางนะคะ เพื่อให้เขาตีทั่วถึงกันนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็ใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ ตีพอเข้ากันพอประมาณแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้เพิ่มสีสันเข้าไปนะคะ เป็นช็อกโกแลตเม็ดสีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีไข่ค่ะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน ก็เดี๋ยวเราค่ะจะนำคุกกี้โดตัวนี้ค่ะ แช่ช่องฟรีซนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็ทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูหลังจากที่เขาฟรีซกันค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นแป้งโดค่ะที่แช่ฟรีซแล้วประมาณ ห้า นาทีนะคะ มันก็จะออกมาเหนียวๆหนึบๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่โคนค่ะ ตัวนี้เป็นมินิโคนนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครหาซื้อตัวมินิโคนไม่ได้นะคะ จริงๆตัวนี้ปั้นเป็นสกู๊ปกลมๆ แล้วก็แช่ฟรีซต่อก็ทานได้เลยเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ แป้งมันจะเหนียวๆหน่อยต้องคอยจับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็เพิ่มความ อร่อยโดยการใส่ช็อกโกแลตเพิ่มเติมได้นะคะ ถัดมานะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ถ้ามันเหนียวเราอาจจะต้องปั้นเขานิดนึงค่ะ เนี่ยไปปั้นก่อน ถ้ายังเหนียวมากจริงๆเราก็สามารถเอาไปแช่ฟรีซเพิ่มได้นะคะ มันจะตักง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราตักเลย โอเคนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เพิ่มเข้าไป โอเค เรียบร้อย อีกอันหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคุกกี้โดมินิป๊อปนะคะ น่ารักใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากได้เมนูเก๋ๆแบบนี้ค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้นิ่มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย